เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เขาบอกให้ร้อยหนึ่งค่าหลงทาง แย่เลยนะผมสองอย่าง บล็อกคาหัว
หารันเวย์เลยแหลม
เนี่ยอยู่
ไปฝั่งนู้นเนี่ยมึงอยู่ไป
แบ็คเลย
เอาไป
เฮ้ย คุยบล็อกกิ้ง ดังดังโอ้ มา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 ทีเราก่อนนะเดี๋ยวเราโชว์
คุยนะครับ ก็บอกกันดิ
เอาดิเอาดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครใครโอ้ย
เฮ้ยมีต้องสกรีนกัน
ร้อยหนึ่งเว้ยปล่อยให้เลย
อ่ะหนูไม่เล่นอ่ะ
ฮะ
ไม่เล่น
แพ้ไง เอาดิเล่นดิ โอ้โหใจมันไม่ถึงอ่ะ
อ่ะหนงอัดดิเมื่อย
เอาเร็ว
เอาไม่อนุห่วงละ
ไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยใจ คุยเอ้ย เฮ้ยมาถือเลยมาถือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
เอาเกมแล้วไม่เหรอ อ่าออกแล้วออกแล้วใหม่ โอ้โหแม่งกากว่ะ ทีมยิงดิยิงดิ เปิดโอกาสต้องยิง
ห่วงยังไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเราไม่ต้องให้เห็นห่วงเดี๋ย
ก็เอาก็เอาให้หมดนั่นไง มันก็เห็นหมดนั่นแหละ
หมุนตัว ลง โอ้ยเยี่ยมไหมเร็ว เร็วมาก นี่ไงล่ะ ยัด ยัดโอ้ดูแม่งหลอกดิ
เราจะไม่เอาอย่างเขาเหรอวะมาจ่ายมึงมาจ่ายจ่ายเลย
ลูกเดียวเกมเลยเหรอ
เออ ลูกเดียวพอ
มันสี่แล้วมันอัดใหม่อ่ะสี่ใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออ
มันขึ้นไม่ได้ไง
เฮ้ยใจถึงถึงหน่อย มึงก็ปล่อยปล่อยมันหน่อยดิอีดอก
เขาปล่อยแบบพี่พี่แจ็คพี่เล่นเจอกับพี่ก๊อฟเลย
แหลมโอ้โห